สีเทานึกไงบองทีคุณเวียนเนี่ย แบบแห้งๆอะนะไหมแล้วก็ส่วนไอ้เป็นหินล้างก็ต้อง หน้าประตูลงไปสะพานกับไอ้ขอบนอกเป็นหินล้างพูดไปแล้วมันก็สีเนี้ยนะโอ้มันก็ใกล้เคียงกันสีปูนนี่แหละนะแต่ว่ามันจะเห็นว่าทาสีมากกว่าที่จะเป็นผิวธรรมชาติแบบนี้เท่านั้นแหละ ดีแต่ว่ามันทำให้เสร็จไปทั้งโค้งไปสิ
ครับกำลังดำเนินการต่อครับอาจารย์กำลังเร่งทำครับ
แล้วก็ไอ้นั่นก็ยังไม่มีให้เขาจะใช้สองสีไงมีขาวด้วย มีขาวตัดขอบอะไรดูก่อนขอบแว่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้ตัวไอ้สี Indian red อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็น
ตัวลูกกลง
machine green แล้วก็คือตัวเหล็กหล่อ จบง่ายเลยสวยด้วย ที่ผมชอบอะไรมาที่พูดอะ ว่า มันทำให้ proportion ได้อย่างเดิมได้อย่างที่ต้องการใช่ไหมแต่ถ้าทำไอ้วิธีนั้นมัน ก็จะ error ออกมา
ใช่
สรุปประตูมันเท่าไหร่ด้านข้างมัน 2 เมตรกว่าเองเหรอ
ล้อเหล็กนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มทำ
ใช่ครับ
ไอ้หูยกล้อหูยกมาครับ
ทำไมมันเหลือแค่นั้นนะ
คืออาจารย์ให้เอาเสา6
ซึ่งขนาด ง่ายๆนะแต่เหล็ก
เมตรตัวเล็กเนี่ย
เมื่อกี้เพิ่งตามไปอีกรอบนึงเดี๋ยวกำลังให้เอา
สเกลขึ้นตามแนวความสูงเพื่อให้ความสูงมันเท่ากับ
โนพูดถึงความ
พี่โอ
พูดถึง
อาจจะไม่ได้20 เซน
ไอ้ ที่มันเปิดให้เป็นทางเข้าอ่ะมันแคบกันนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ดูที่มีสำเร็จรูปว่ามีเท่าไหร่
ใช่ครับเพราะว่าเสามันใหญ่ขึ้น
แต่ว่าบอกตอนนี้เลยนะ
ตรงกลาง 10 เมตร10คือกลาง6 เมตรเหรอ
เพิ่งบอกผม
ใช่ครับ
<laughs> จะซื้อ
มันเสามันใหญ่ขึ้นมันอ้วนขึ้นตีนมันก็เลย
20 เซนอะไรมัน
ไปเบียดประตูเดี๋ยวอาจจะไปดูก็ได้ครับผมปริ้นแบบมาอยู่
เช็ค จากไอ้เนี่ยมี20 เซนครับไอ้มือยกอ่ะเดี๋ยวดูว่ามีขนาดสำเร็จรูปเท่าไหร่ได้
สรุปว่ามันมี สองขนาดใช่ไหม
ใช่ครับมีสองขนาด
แต่พอปิดตรงนั้นแล้วดูดีมันอาจ
อยากให้มันเล็กมากเลย
ความกว้างใช่ครับ
จะเอาออกไปต้นนึงเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวผมขอดู
เพราะว่าอีที่มัน1 2 3แล้วก็ปิดตันนะ
แปลงอะไรนี้ได้
ครับ
มันอาจจะ
เพราะว่าเสามันใหญ่น่าจะใหญ่
ไอ้ความสูงต้นกลางผมเห็นแล้วแต่ผมยังไม่ได้ดูขนาด
2 เมตรกว่า
ฮะ
ต้นใหญ่นี่2 เมตรกว่า มีสองขนาด
โอ้โหคันถวยขึ้นไปพอดีเลยเว้ยยังไม่ทันติดเลยพอดีแล้ว
ใช้ปอดแรงครับใช้ปอดแรงครับ
นี่เขาจะยกวัน เสาร์นี่นะบอกเขาเอง28 27ถึง29 หมายถึงว่าเขาจะมันไม่เสร็จวันเดียวเขาก็จะล่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าโรงหล่อเขาปิด 30เผลอๆ
ใช่ครับ ครับ
จะเอาช่อฟ้าลองด้วย ถ้าว่ามันมีเวลานะ
ครับ
เอาลองให้พอดีแล้วก็เอาลงมาเพราะช่อฟ้ามันยังไม่เรียบร้อย
ครับ
แต่ว่าจะเอาไปดูถึงวิธีก่อนว่า มันจะวางอะไรยังไงเพื่อ
ก็เมื่อตอนที่คุยกับคุณมดก็คือเอาช่อฟ้ามาด้วยลองพร้อมเลยครับ
ยังไม่มีแบบเลยโอ้นั่นนะมันต้องมีราวนะข้างบนน่ะ
ได้พอดี ถ้าบล็อกก็ พอดี
เป็นราวกันตก
เพิ่มดิน
สักคืบอะไรเงี้ย
เป็นของ
ให้มัน
ทางวัด
กำแพงแค่นี้พอดีแล้วไง
ใช่ครับ
แต่มันดูเตี้ย มันพอดีแต่ว่าฟังก์ชันมันดูน่ากลัว ว่ามันจะหล่นอะไรเงี้ยกันอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเราก็ทำเป็น เสาสักนิ้วคูณนิ้วแล้วก็วางราวไง
อาจารย์บอกว่าจะทำเป็นสองชั้นให้มันดูมีเด็กหน่อยใช่อาจารย์เคยสเก็ตแล้วนะครับอันนี้
เอาจริงหรือเปล่า จำไม่ได้เดี๋ยวต้องดูไม่รู้จะ
เป็นราวเหล็กแล้วครับแต่ว่าทำเป็นสองชั้นให้มันมีความหนา
เอาให้มันโอ้ชิบหายกูลืมไปแล้ว
ใช่
โอ้ตรงโค้งๆนี่สวยเว้ย
เราฉาบ
อาจารย์เอา
ฮะนี่ตรงนี้โอ้นี่
รอบแล้วก็
ครับ
มะขามเนี่ย
ไล่ลูด
นี่คุณเบียร์
ที่ไม่ได้
มะขามอยู่นี่นะ <laughs> ยังหาไม่ได้เลยอะไรนะ ว่าอะไรนะ
อาจารย์เอามุมแหลมคม
ใช่
ตัวนี้เป็นองศาให้ตั้มเช็คองศา
ไม่งั้นมันนวล
อ๋อ
วันนั้นผมมาโวยวายแถวอะ
องศาทั้งหมดครับ
แล้วก็ขัด
มันดูเป็นก้อนๆตันๆดีนะครับ
ใช่ไอเนี่ยมันเป็นแท่งดี
ครับ
มันไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยไอ้บอยนี่มันปูนอะไรวะ
ปูนแดงครับปูนซีเมนต์แดงครับ
อ๋อปอร์ตแลนด์เหรอ
ใช่ครับ
ดินสีสวยดีเอางี้เลย
ครับ อันนี้ใช้เป็นซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ฉาบครับ
อันนี้ไม่มนหัวเลยเหรอครับอาจารย์
ไม่มน วันนั้นเขาทำมนให้ดูแล้วน่าเกลียดมากเลยนวล แต่ว่าไม่แต่นี่มันทำคมเป็นมีด
วันนั้นปูนเสือด้วยครับ
ก็ไม่รู้อะ น่าเกลียดมากเหมือนไอ้ปูนฉาบอะมันเป็นปูนทรายแล้วเอาไม้กวาดกวาดโอ้โหน่าเกลียดมากเลย
ถ้าเป็นปูบล็อกอยู่5 เซนครับอาจารย์ครับ มี step อยู่ 5
<laughs> คุณก็ออกแบบ 5 เซนอยู่เรื่อยผมบอกจะเอามากกว่านั้นก็ยังไม่ยอม <laughs> แต่ว่าทะลึกมากก็ไม่ดีหรอกนะ
ครับ
เวลาเขาผมเชื่อว่าเวลาใช้งานเนี่ยเขาก็จะใช้ลานนี้แหละ
ครับ
เวลาถ้าเกิดเขาจะขึ้นข้างบนนะ เขาก็จะอยู่ในนี้เนี่ย เผื่อจะตั้งเก้าอี้ด้วยมั้ง
ครับ นั่งตรงนี้ครับ
ใช่
ครับ
เอานี่เหรอ
ตัวบล็อกใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อันนี้อะ
จะเอา
ต้องเอาตรงนี้
ตัวนี้ครับแต่แบ่งครึ่งได้ไหมครับ
ให้มันเป็น
ทำไมอ่ะ
เอาบล็อกส่วนหนึ่งแล้วปูหญ้าส่วนหนึ่งครับ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องปูหญ้าบล็อกเลย
ครับ
ขอเขามาดิขอมาเลย
มันชัดอยู่แล้ว
เขาสั่งให้เราทำ mock up ปูหญ้าด้วยครับ
เอาเหรอ แล้วใครจะเลือกอ่ะ เอาตกลงใครจะออกแบบอ่ะให้เขาออกแบบไปเลยงั้นผมไม่ยุ่งนะบอกเขาว่างั้นออกแบบมาบอกมาอาจารย์ก็ให้คุณออกแบบแล้ว มันไม่ใช่เรื่องนั้นอย่างเดียวไงคือจริงๆเราเห็นภาพว่า วัดคือใครไม่ต้อง ทำเป็นอันนั้นอย่างเดียว
ครับ
คุณไม่ต้องทำให้เสียเวลาผมอยากจะให้ทำตรงนี้ด้วยซ้ำไปจะได้มองผ่านไปนี่ได้เอาตรงนี้ได้ไหม เนี่ยถึงนู่นอ่ะ
ถึงเต็นท์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวผมทำ border ส่วนนี้ไปก่อนครับ
ใช่
ครับ
มันสิ้นเปลืองมันไม่ฟังก์ชันหรอกแล้วมึงก็ต้องมาใช้พื้นที่ตรงนี้อยู่ดีแล้วหญ้าก็ตายไอ้เนี่ยกรณีหญ้าตายไม่น่าเกลียดนะ มันก็ยังมีความพลุนมีความตั้งใจว่าพื้นเป็นอะไรอยู่ คือเราไม่จำเป็นต้องอธิบายแล้วถ้าคุณจะทำเองก็เอาสิ จริงๆแล้วหญ้านะสวยแต่มันไม่ฟังก์ชัน
ครับ
แล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็อะไรไม่รู้ไง แล้วพอเผลอมาขุดรูปลูกต้นไม้อีก มันไม่ใช่แค่ว่าอยากทำอะไรอย่างเดียวนะบางทีไม่ต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากแล้วมันเป็นประโยชน์ด้วยนะ แร่งทรายแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับ
เนี่ยมันก็เหมือนกับ
แต่ตัวนี้ทำไม
นี่มันเอาน้ำปูนมาที่ไหนอู้ทำไมอะ อะไรวะ นี่มันไม่ชำนาญเนี่ย
มันไม่เหมือน texture ของฝั่ง
เออ เมื่อวานยังดูอีกอย่าง
มันเอาทรายแร่งแล้วก็เค็มๆลูด กลึงเอา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแก้ไขครับอาจารย์ครับ
ไอ้นี่มันเขาโอ้ไอ้ผิวนี่มันผิวเลวทรามนะอย่างเงี้ยไม่ได้เรื่องนะ เนี่ยความผิดพลาดก็ยิ่งเห็นใหญ่ ความพลุนของหินเล็กเม็ดทรายเล็กๆนั่นแหละ มันดีอยู่แล้ว บอยระวังนะ
ครับ
มันจะเหมือนจะลึกไปนะเนี่ยนิดหนึ่งก็พอแล้ว
ได้ครับ
เฮ้ยนี่มันโค้งหรือมันว้าววะ
โค้งครับ
อ๋อว้าว
เว้าแบบผมครับ
โอ้โหเสานี่ที่แม่งสุดยอดเลยกูไม่คิดว่าจะได้อย่างนี้นะเนี่ยที่ยากๆแม่งเสือกทำได้ <laughs> ที่ง่ายๆแม่งทำผิด สวยมากเลย เนี่ยท็อปที่ผมว่าเนี่ยคืออย่างนี้
ตัวนี้ทำพิมพ์
ท็อป
หรือว่า
ถ้าเกิดเราเอาตัวนู้นใช่ไหมตัวที่มันจะไปเบรก ปลายกำแพงตรงนู้นเนี่ย ตรงนี้แหละสัดส่วนระหว่างตัวนี้กับตัวนี้แหละ ที่ว่ามันจะผมจะออกแบบให้มันเชื่อมโยงไงแต่นี่ความสูงของต้นสุดท้ายที่กำแพงแก้วไปชนเนี่ยมันขนาดนี้ได้ไหม
ประมาณนี้ครับ
โอ้
แล้วก็จะมีต้นใหญ่กว่านี้อีกเบอร์หนึ่ง
แต่ว่าความสูงเท่ากัน
ไม่สูงกว่า
โอ้
ตรงนี้เดี๋ยว
โอ้ยก็สูงสูงต่ำๆดีวะ
ใช่ครับ มันก็สูงๆต่ำๆประตูกลางยังมีอยู่สองขนาดก็คืออันนี้กับสูงกว่านี้อีกหน่อย
ตอนตลกดีวะ โอ้ย คุณลบพื้นออกแล้วก็วัดตรงนี้ไป
ครับได้ครับ
แล้วจะเอาสุทธิตรงนี้ไปดีไซน์ แสดงว่าลูกกงแม่งตัวนิดเดียวเองนะ
ตัวจะประมาณนิดเดียวเอง
ลูกกงไปสืบเรื่องหินอ่อนให้ได้ไหมกึ่งเอา มันดูดีหน่อยอะ
กลมใช่ไหมครับ
กลม แต่เหลี่ยมทำยากไหมเหรอ
เหลี่ยมกลึง
ไม่ได้กึ่งสี่เหลี่ยมก็ใช้วิธีอื่นดิ
เหลี่ยมก็ต้องใช้ water jet ตัด
ไม่เอาง่ายๆเอา
แม่งก็แกะ ก็จะช้า
โอ้ย เอากึ่งเอา
ครับ
กึ่ง
แต่กึงเนี่ย ก็กึงมือ
ก็ไม่เท่าอีกอ่ะ
เพราะมันใส่เครื่องกลึง มันเหมือนกลึงไม้อะครับ
ก็นั่นสิมันถ้ามันเป็นแมนนวลมันก็ต้องไม่เท่ากันบ้างแหละ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นแมน
พอไม่เท่าเอามาเรียงทีๆแล้วแม่ก็เห็นรอยหยักๆนี่ไง โอ้ยทางนั้นต้อง
แต่ไม่แน่ใจว่าเขาหินอ่อนเขามีกลึงคอมพิวเตอร์หรือเปล่าแต่ตอนที่ผมไปให้เขากลึงเนี่ยเขากลึงมือ
แต่ถ้ามีปัญหาก็ไม่เอาเลยทำรูเป็นแคปซูลอะ รูยาวๆอย่างเงี้ย หมดเรื่องเลย ลองดูมาก่อนว่ากึ่ง
ครับ
มันไม่ได้ มันตั้ง ให้เท่ากันไม่น่ามันน่าจะได้ เวลาตั้งให้ลวดมันตรงๆกันนะ
ครับ แต่ว่าจังหวะทีมเข้าทีมออกนี่แหละ
ลึกตื้นมิติอันนั้นไม่แคร์ว่า
เส้นลวดให้มันตรงกัน
เส้นลวดมันไม่ตรง แต่มันก็ไม่เท่าไหร่แล้วมันค่อยๆเอ็นลงใช่ไหม มัน
ครับตรงนี้ต้อง
ต้องถาม
เฮ้ยแล้วที่มันเป็นเหลี่ยมมันไปซื้อที่ไหนกันวะผมเห็นมีอ่ะ
เทโครงสร้าง
ยัง
สวยดี
เดี๋ยวรออาจารย์เคลียร์มาก่อนอันนั้นจะเทก็ค่อยว่า
อะไร
จริงๆไม่ต้องเทหรอกเพราะว่า มันจะมีไอตัวที่อาจารย์จะทำเป็นตัวค้ำอะฮะเป็นจุดๆๆๆ
อ๋อใช่เอาไปทำที่หลังนี่
ทำทีหลังเอาอันนี้ก่อนเอาราวไปก่อน
โอ้ย ไอ้พวกนี้เสร็จแล้วไอ้นั่นมาหล่อมาติดเลย
มัน
ความจริงน่าจะทำ mock up ตรงนี้ด้วย
อ๋อเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวแก้ไขบัวออก
เอาแล้วไอตัวกากอยผมอยู่ไหนวะโอ้
เออ
กากอยอ๋ออยู่
อาจารย์จะเอาใส่กากอยก่อนไง
มันก็จะผ่า
ข้างนอกข้างนอกดีกว่า
พี่ก็ต้องดูกากอยก่อนไง
นี่ข้างนอกนี่ข้างนอก
มันก็จะผ่ามาถึงตรงนี้เลย
ใช่ เฮ้ย เดี๋ยว เดินออกทำท่อมาถึงข้างนอกนี้เลยนี่กำที่ถึงตรงนี้เลยแล้วจะมาทำกากอยตรงนี้
ทำท่อกลมเลยใช่ไหมครับอาจารย์
หรือไม่ถ้าไปทำตรงนู้นมันก็บังหญ้าดิ มันโอ้ยไม่ได้บังนู้นไม่ได้ระยะเพราะนี่มันถูกทับไงไอ้รูนี่มันถูกดินทับไง
ครับ
งั้นออกมานี่ไงมาทำตรงนี้ มาขอบนอกนี้
มาถึงขอบตรงนี้ครับ
ก็มันให้มันคลาย
ก่อมาได้ไหมก่อเป็นท่อมา
ให้มันคลายน้ำลงนี่เลย
ต่อท่อออกมาใช่ไหมครับ
ต่อมา
ตรงนี้ต่อท่อกลมออกหรือว่าไปเอาเป็นสี่เหลี่ยมนี้ครับ
แต่ว่า
กลมคุณจัดระยะใดมาใหม่ได้ไหมไอ้ข้างในกลมเหลี่ยมผมไม่สนใจมันอยู่ข้างในแต่ว่าไอ้หน้าผมเนี่ยเป็นรูกลม
ใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นมาเลยไหมครับ
เอาท่อให้มันฟังก์ชันเลยเดี๋ยวผมทำใหญ่ตาม
ก็ต่อท่อออกมาเลย
ท่อมานี่เลยนะ
เออจบ
ครับได้
แต่ว่าจัดจังหวะให้ได้ไหมไม่งั้นมันทีๆห่างๆไง
มันมีแบบอันนี้ครับอาจารย์ครับ
คุณก็ย้ายรูไปที่ว่าให้มันได้จังหวะกันนะ
อื
ทำไมจะทำไม่ได้
ม
ก็เบี่ยงเอาดิ คุณก็เบี่ยงมาตรงนี้ก็ได้
ครับ
แล้วก็ไปทุกด้านให้
มีบ้างไม่มีบ้าง
มันได้จังหวะ ตรงกลางนั้นมีไหมตรงกลางอันนึง
ไม่มีครับอาจารย์
ตรงกลางไม่มีครับ
ไม่มีผมจะใส่
โค้ง
ไม่ใช่มันต้องจัดจังหวะตรงกลางไม่มีก็ไม่มีส่วนใช้สอยแต่ผมจะติดแหมน่าเสียดายจะมีน้ำออกทางนิดนึง <laughs> คุณเจาะรูให้หน่อย
อาจจะเอาไว้เป็นใส่เป็นเดนของ
น้ำที่รดน้ำที่ ไม่งั้นก็ต้องเอาผังมาดูอะแล้วก็ mark ให้ ไขลานหน้าจั่ว
ครับ
เนี่ยสีอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน เห็นพิรุธเยอะ หมายถึงว่าไอ้ตรงที่มันจะต้องแล้วลำยองนี่มันก็สี สุดท้ายมันก็เป็นสีฟ้าเอาง่ายๆมันก็อยู่ก็ได้อะ ก็น้ำหนักอ่อนลงไปอะยิ่งนานน้ำหนัก
จะอ่อนลง
ของบรอนก็ยิ่งอ่อนเพราะว่าเกิดจากสนิมสีฟ้า แต่ตอนนี้มันก็กลมกลืนกันไปก่อน ใช่ ถ้าเกิดยิ่งว่าจะคิดเผื่อสีฟ้าแล้วมันไม่ควรจะให้แดงมากไงเดี๋ยวจะกลายเป็นฉูดฉาดฟ้าแดงไงไหม ใช่ไหม มันต้องเป็นน้ำหมากอะไรก็ไม่รู้อะ ทำเสาต้นนี้ถูกใจอยู่อย่างเดียวเนี่ยสวยมากเลยนะผมที่แรกผมปล่อยทิ้งเพราะว่าตามใจมันเดี๋ยวว่าแก้เอาเพราะว่ามันยากอะทำไมมันทำได้ดีวะอันเนี้ยใครทำอะ อ๋อถ้าตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อประตูอยู่นี่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยประตูนี้เปิดไงอะ ประตูอยู่นี่ไม่ได้อะพับไป วันนั้นพูดอะไรจำไม่ได้อะ
เป็นเลื่อนครับ
เลื่ อน
เลื่อนครับ
ถ้าเลื่อนก็ต้องอยู่นี่
ถ้าเลื่อนต้องครับ
แล้วก็เลื่อนไปนู่น
สองบานใช่ไหม
ใช่ครับ
เลื่อนน่าจะดีกว่านะ
อันนี้จอยตัดตรงนี้ไหมครับอาจารย์ครับตรงขอบพอดีครับ
แล้วก็ทำ slope ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อาจารย์จะต้องมีเปลี่ยนเป็นอีกชิ้นหนึ่งไหม
ก็นั่นกำลังคิดอยู่เนี่ย
อ๋อ ตัดตรงส่วนนี้แล้วก็ไปนู่นใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช้ border
เป็น border ใช่
มันมีความรู้สึกเหมือนกันนะว่ามันไม่จบนะ
เพราะว่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวอันแหลมมันจะมาทิ่มกับ ตัว ชายราง
เหมือนต้องมี border ปิด
border เป็นปูนหรือว่าเป็นหินครับพี่
เป็นก็เป็นปูนนี่แหละ คือเอา border เป็นหินก็เท่ดีนะ ก็เป็นหินตรงยาวเนี่ย
ใช่จะต้องเป็นหินยาว
หาเรื่องแพงเข้าไปอีกเนี่ย ถ้างั้นก็ต้องตัดเผื่อเหรอหรือว่าจะเลยไปนู่นนะ เลยไปได้ไหม นี่มันดีแล้วอะเสียดาย ไม่มีปัญหาได้หมด อันนี้แผ่นนี้มันยาวทั้งแผ่นก็ไม่ได้อยู่แล้ว มันบางมันต้องตัดครึ่ง ก็เท่านี้แต่ว่ายาวใช่ไหม ก็ดีนะเบรกมันนะ มันจะได้ finishing ไม่งั้นมันเหมือนไม่จบอ่ะ เอา